บนโซเชียลแชร์ข้อความเตือนผู้ใช้รถยนต์ว่าหากน้ำมันเบรกพร่องแต่ไม่ต่ำกว่าระดับ Min ไม่ควรเติมเพราะระดับของน้ำมันเบรกบอกถึงปริมาณการสึกหรอของผ้าเบรกทั้งสี่ล้อแต่หากน้ำมันเบรกต่ำกว่าระดับ Min ไฟสัญญาณน้ำมันเบรกจะโชว์แสดงว่ามีน้ำมันเบรกรั่วควรรีบเช็คจุดรั่วก่อนเบรกไม่อยู่ หืมชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับคำเตือนที่บอกว่าน้ำมันเบรกพร่องแต่ไม่ต่ำกว่าระดับ Min ไม่ควรเติมแบบที่เขาแชร์นี่จริงไหมครับ
จริงครับ เพราะว่าคือน้ำมันเบรกเป็นของเหลว เมื่อมีการเหยียบที่เท้าเรามีหม้อลมเบรกช่วยเพราะเราเหยียบเบรกปุ๊บน้ำมันเบรกจะส่งไปที่ลูกสูบที่ล้อจะไปกางผ้าเบรกออกในกรณีที่เป็นดรัมเบรก ถ้ากรณีที่เป็นดิสเบรกมันก็ไปกางลูกสูบเหมือนกันดันลูกสูบ ให้ชิดให้ผ้าเบรกเนี่ยไปชิดกับตัวจานเบรกเบรกพอใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยใช้งานนานๆเนี่ยตัวผ้าเบรกจะสึกเพราะฉะนั้นปริมาณของลูกสูบปริมาณน้ำมันที่เข้าไปอยู่ในลูกสูบกระบอกเบรกเนี่ยจะเยอะขึ้นจะมากขึ้น น้ำเบรกถึงยุบไปอยู่ในนั้นอันนี้ผู้ขี่ต้องรู้ว่าระบบเบรกเราไม่รั่วไม่ซึมนะ ไม่มีหยดนะครับ
แล้วถ้านำน้ำมันเบรกไปเติมในขณะที่น้ำมันเบรกยังไม่ต่ำกว่าระดับ Min นี่จะเกิดผลกระทบอะไรบ้างครับ
คุณสมบัตินั้นเบรกข้อหนึ่งคือดูดความชื้นเพราะฉะนั้นความชื้นในอากาศเนี่ยถูกดูดเข้าไปแน่นอนทันทีที่เราเติมน้ำมันเบรกเข้าไป และประสิทธิภาพการเบรกจะลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเติมของใหม่ลงไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นผสมของเก่าที่มีปริมาณที่เยอะกว่า น้ำมันเบรกประสิทธิภาพน้ำมันเบรกใหม่จะไม่มีอะไรที่ช่วยเหลือในระบบเบรกเราเลยอันนี้คือข้อเสียจึงห้ามเติม
นอกจากนั้นหากเติมมากเกินกว่าระดับแม็กซ์ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสีของรถยนต์ได้
คือการเติมเนี่ยเติมเกินเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยมีแต่ข้อเสียคือหนึ่งเปลืองเงินด้วย สองถ้าล้นแล้วโดนสีรถสีไปสีมีปัญหาแน่นอนชำรุดเสียหาย
ดังนั้นเมื่อน้ำมันเบรกลดลงแต่ไม่ต่ำกว่าระดับ Min ก็ควรจะต้องเช็คผ้าเบรก
กรณีที่เราพอเห็นว่าน้ำมันเบรกยุบแล้วเราไปเช็คผ้าเบรกอาจจะมีการตั้งเบรกถ้าผ้าเบรกไม่หมดถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่น้ำมันเบรกจะกลับมาอยู่ระดับเดิมหรืออาจจะสูงกว่าเดิมเป็นไปได้ทั้งสองอย่างแต่ส่วนใหญ่แล้วจะกลับมาสู่ระดับเดิมคือระดับแม็กของมัน ก็เพราะว่าผ้าเบรกมันหนาขึ้นพอผ้าเบรกหนาขึ้นปริมาตรในกระบอกสูบเนี่ยในกระบอกสูบที่ล้อจะเล็กลงเพราะฉะนั้นเบรกก็ต้องไงถูกแทนที่ดันด้วยผ้าเบรกขึ้นมาอยู่ที่กระบอกกระบอกเก็บน้ำมันเบรกข้างบน
ซึ่งวิธีการตรวจสอบระบบเบรกมีดังนี้
ก่อนใช้รถทุกเช้าก่อนสตาร์ทรถ ให้ย้ำเบรก สามสี่ ครั้ง และเหยียบค้างไว้แล้วเราก็สตาร์ทเบรกจะต้องยุบลงเพียงเล็กน้อย ไม่ถึงพื้นนะครับไม่ถึงพื้นรถนั่นแสดงว่าเราย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วระดับเท้าที่เราเหยียบเท่าเดิมแสดงว่าระบบเบรกเราปกติแต่ถ้าจม ปั๊มไปเรื่อยๆแล้วขึ้นเรื่อยๆแสดงว่ามีลมในระบบอันนี้ไปไล่ลมได้ นำรถยนต์ไปไล่ลมเบรกได้แต่ถ้าเหยียบแล้วยังจมเหมือนเดิมถึงพื้นเท่าเดิมเบรกเรารั่ววันนี้ห้ามใช้รถเด็ดขาดต้องเข้าเช็คทันทีห้ามใช้รถเพราะอันตรายเบรกไม่อยู่
อาจารย์ยังแนะนำเกี่ยวกับการดูแลน้ำมันเบรกไว้ด้วยครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้ใช้รถทั่วไปอาจจะยังเข้าใจผิดๆอยู่ น้ำมันเบรกใช้งานทุกๆหนึ่งปีจะต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันเบรก โดยเฉพาะยิ่งรถยนต์ที่ลุยน้ำมา ลุยน้ำท่วมสำหรับมิดล้อ ผมถึงควรเลยว่าเห็นสมควรเราต้องรีบเอาของเหลวทั้งระบบออก เพราะว่ามีโอกาสที่น้ำจะซึมเข้าไปได้ถ้าผสมแล้วแน่นอนเกิดสนิมนะครับสนิมในตัวกระบอกระบบเบรกจะรั่วน้ำมันต่างๆก็จะของเหลวก็จะเสื่อมสภาพได้ง่ายกว่า ควรจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทุกๆหนึ่งปีเปลี่ยนตอนฤดูหนาวเพราะความชื้นน้อย
ซึ่งข้อดีของการเปลี่ยนน้ำมันเบรกทุกๆหนึ่งปีมีดังนี้ครับ
ผลกระทบข้อที่หนึ่งคือกระบอกเบรกจะรั่วเราจะจ่ายเงินเยอะ ซึ่งมีราคาแพงกว่าจากการที่เราเปลี่ยนน้ำมันเบรกสองการเปลี่ยนน้ำมันเบรกทำให้เราไล่เบรกทั้งคันได้เนี่ย เราจะทำให้ผู้ขับขี่รู้ว่ากระบอกเบรกหรือลูกยางเบรกด้านใดหนึ่งมีการรั่วซึมหรือไม่บางครั้งไม่หยดแต่รั่วซึม ช่างจะมีวิธีการเช็คถ้ารั่วซึมเมื่อไหร่เป็นการเตือนให้ผู้ขับขี่รู้ได้ว่าระบบเบรกเรามีปัญหา เป็นการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้อีกทางหนึ่งถ้ามีการเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับให้ช่างเช็คทั้งหมดเลย
ดังนั้นสรุปแล้วคำเตือนที่บอกว่าน้ำมันเบรกพร่องแต่ไม่ต่ำกว่าระดับ Min ไม่ควรเติมแบบที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
ผ้าเบรกสึกน้ำเบรกจะยุบลงเพราะฉะนั้นถูกต้องครับแชร์ต่อได้ครับ
การดูแลรักษารถยนต์ที่ถูกต้องจะช่วยให้ใช้งานรถยนต์ได้อย่างปลอดภัยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์สังคม